มันบอกการ์ดอย่าตกนะ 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 อยากสมน้ำหน้าตัวรัฐมนตรี ตัวมันนั่นแหละตัวดี ตัวมันนั่นแหละตัวดี นำเชื้ออัปรีย์ใส่ท้ายประชาชน สงสารคนจนเอาฮ้าย สงสารคนจนเอาฮ้าย โลกไปทั่วเมืองไทยสิหากินจั่งใดนอ จั่งใดนอ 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 ย้อนซอยทองหล่อนี่ละเฮ็ดข้อยเก้อ นอนเล่นบ่ได้ลำ มันเจ็บ มันเจ็บ มันช้ำ มันเจ็บละมันเจ็บ มันช้ำ มันเจ็บละมันเจ็บ มันช้ำ เจ้านายระยำพากันทำชั่ว เอาเงินภาษีปากันไปเที่ยวมั่ว เที่ยวมั่ว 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 มาขัวปล่อยใส่คน ทำไมไม่ระวังตัว ทำไมไม่ระวังตัว บอกประชาชนการ์ดอย่าตกนะ สาธุให้ติดทั่วสภา สาธุให้ติดทั่วสภา สิสมน้ำหน้าละผู้ชายเฮงซวย เมืองไทยป่วยมาตั้งนาน เมืองไทยป่วยมาตั้งนาน เจอรัฐบาลละไม่รู้เดียงสา ไม่รู้จักพัฒนา รู้แต่กู้มาประชาชนเป็นหนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตาย ถ้าเป็นแบบนี้ประชาชนต้องตาย ไปตายละไปตายซะนา ไปตายละไปตายซะนา บ่ฮู้จักพัฒนา ถ้านาสิอาสาอยู่ต่อ ประชาชนเขาบ่ได้งึดงอ งึดงอ โอ้ย งึดงอ งึดงอ ไปตายถอนบักหาตำ ฐานะนี่นากะนวลนานี่นา บ่พัฒนาอิหยังซ้ำ บ่พัฒนาอิหยังซ้ำ